อะไรนะเียแมวปแมวแปแมวแปตบคายมากเลยนะมึงยนแม่คุยก yeah, erm ันเอะไรกันหนาวะเสียงโคตดดังเจ้าเจ้าเจ้าหรือว่าตลาดสาระหรือตลาดก็ไม่รู้อ้เี อ m so sorry. s o อ r y สอรนรงรอรรรยรรรรรเปรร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 รยากรรรรมรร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 รยรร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 อ ลองรักดูไหมผมไม่ใจร้ายไม่ใช่แบดบอยแบบ